Kong Somkiat จันทราจะได้ขึ้นรุ่นใหญ่หรือเปล่า MotoGP 2025 เก้าอี้ที่เหลืออยู่จะเป็นของใคร เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของการแข่งขัน MotoGP ฤดูกาล 2024 ในตอนนี้นักบิดหลายคนได้รับการยืนยันที่นั่งของตัวเองในฤดูกาลถัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีที่นั่งอีกจำนวนหนึ่งที่ยังว่างอยู่ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูที่นั่งเหล่านั้น ว่ามีโอกาสที่จะถูกจับจองโดยนักแข่งคนไหน แน่นอนว่านักแข่งที่ทุกคนรักอย่าง Kong Somkiat จันทรา ก็จะอยู่ในรายชื่อนั้นด้วย ก่อนอื่นเราจะขอพูดถึงทีมที่ได้รับการยืนยันนักแข่งครบทุกที่นั่งกันแล้วก่อน เริ่มต้นกันด้วย Repsol Honda ที่ยังคงรักษาทั้งลูก้ามารินีและฮวนเมียเอาไว้ได้เช่นเดิม ทางฝั่งของ Monster Energy Yamaha ก็สามารถปิดจ็อบนักแข่งชุดเดิมอย่างฟาบิโอ กัวตาราโรและอเล็กซ์ริน ซึ่งการรักษานักแข่งชุดเดิมเอาไว้นั้นถือเป็นเป้าหมายสำคัญของค่ายญี่ปุ่น เนื่องจากนักแข่งเหล่านี้มีความสำคัญต่อการพัฒนารถที่มีความต่อเนื่อง ต่างกับนักแข่งหน้าใหม่ที่ถึงแม้จะมีไฟแรง แต่ก็ไม่มีประสบการณ์ในการพัฒนารถ ทางด้านของ Aprilia Racing และ Ducati Lenovo ก็เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนตำแหน่งนักบิด เมื่อมาร์ค มาเกซขึ้นมาอยู่ทีมโรงงานค่ายแดงคู่กับฟรานเชสโก บัญญายาจนเป็นข่าวดังและทำให้ฮอเฮ่ มาตินที่หวังตำแหน่งนั้นต้องย้ายค่ายไปแทนที่นั่งของอเล็ก เอสปากาโลคู่กับมาโก เบเซกิ ซึ่งเรื่องนี้ก็ส่งผลทำให้ทั้งเอเนีย บาสเตนินีและมาวลิก วินยาเลสเกิดน้อยใจต้นสังกัดเดิม จนต้องย้ายค่ายไปสู่ทีมรอง KTM Tech 3 ส่วนนักบิดหน้าใหม่อย่างเปโดร อคอสตาก็ได้ย้ายขึ้นไปสู่ทีมโรงงาน Red Bull KTM ร่วมกับแบรดบินเดอร์ตามคาด คราวนี้ก็มาถึงตาของทีมที่ยังมีที่นั่งว่างอยู่ แต่ที่ว่างเหล่านั้นกลับดูเหมือนจะไม่ว่างอย่างที่คิด ยกตัวอย่างเช่นทีม Pertamina VR46 ที่เพิ่งต่อสัญญากับฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอที่มีฟอร์มร้อนแรงถูกใจคนดู ส่วนอีกที่นั่งก็คงจะไม่พ้นตกเป็นของฟรังโก โมบิเดลี่นักแข่งจากสำนัก VR46 ที่ถึงแม้ฟอร์มของเขาจะไม่ดีเท่าไหร่ เนื่องจากบาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาล แต่เขาก็ทำผลงานขยับขึ้นมาด้านหน้าได้ในช่วงไม่กี่สนามที่ผ่านมา ทางด้านของ Gresini Racing ก็ยังคงเลี้ยงลูกรักของตัวเองอย่างอเล็กซ์ มาเกสต่อไปตามสัญญา แต่อีกที่นั่งก็คาดว่าจะตกเป็นของเด็กใหม่ฟอร์มดีอย่างเฟอร์มิน อัลเดเกที่ทำสัญญาโดยตรงกับทีมโรงงานดูคาติว่าในฤดูกาลหน้าจะมีที่นั่งในรุ่นใหญ่สำหรับเขาอย่างแน่นอน ซึ่งทางต้นสังกัดก็คงต้องหาวิธีเอาเด็กคนนี้ขึ้นมาให้ได้ตามสัญญา เพื่อไม่ให้หลุดมือไปสู่ทีมอื่น และเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเสียค่าปรับราคาแพงจากการผิดข้อตกลง ในส่วนของทีมอเมริกันอย่าง Trackhouse Racing ก็ได้ทำการต่อสัญญากับราอูล เฟอร์นันเดส และมีข่าวลือที่มาแรงในช่วงหลังว่าจะดึงตัวนักแข่งชาวญี่ปุ่น อย่างไอโอกุระขึ้นมาร่วมทีมด้วย ถึงแม้นักแข่งคนนี้จะเป็นเด็กในสังกัดของ Honda ก็ตาม และถ้าข่าวลือที่ว่าไอโอกุระจะไปอยู่กับ Trackhouse Racing เป็นจริง ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสให้กับ kong kongsomkiat จันทราได้มีโอกาสขึ้นมาแข่งขันในรุ่นใหญ่ในทีม LCR Honda Idemitsu และจะกลายเป็นคนไทยคนแรกในการแข่งขัน MotoGP เพื่อแทนที่นักบิดมือเก๋าอย่างทากากิ นากากามิที่เริ่มอายุมาก และมีข่าวว่าจะย้ายงานไปช่วยต้นสังกัด Honda ในส่วนอื่นแทน ทางด้านของโจฮันซาโก้ก็ยังคงมีสัญญาอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อย 1 ปี แน่นอนว่าเป็นการทำเพื่อพัฒนารถในระยะยาวเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันด้วยทีมที่น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะที่สุด ซึ่งก็คือ Pramac ที่จะเปลี่ยนทั้งค่ายรถจากเดิมที่ใช้รถของ Ducati ไปเป็นรถของ Yamaha ซึ่งพวกเขาจะได้ทั้งตัวแข่งสเปคโรงงานและการสนับสนุนที่รอบด้าน แต่ทางด้านนักแข่งกลับแทบไม่มีข้อมูลเลยว่าใครจะมารับหน้าที่ตรงนี้ เนื่องจากนักแข่งชุดเดิมก็ย้ายทีมออกไปกันหมด จะเหลือก็แต่นักแข่งจากทีมอื่นที่ยังไม่มีที่ว่างในปีหน้า ยกตัวอย่างเช่น มิเกล โอริเวล่า และแจ็ค มิลเลอร์ ซึ่งรายหลังนี้ก็มีข่าวลือว่าจะไม่ได้ไปต่อในรายการ MotoGP เช่นเดียวกัน หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย